สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส้มจี๊ดมีรถหล่อๆมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ คันนี้คือ Everest รุ่นสปอร์ต รุ่นขายดีรุ่นยอดนิยมค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทตัวรถเป็นสีเทาดำนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ย wrap สีจัดทรงสุลต่านด้วย เดี๋ยวพาไปดูกันรอบคันก่อนเลย ก่อนรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม เคาะจอเคาะใจนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ส้มจี๊ดด้วยนะคะพี่ๆ เพราะว่าช่องนี้รีวิวแต่รถหล่อๆเท่ๆนะคะพี่ๆค่ะ ตัวรถเดิมๆนะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวเกียร์ออโต้นะคะ หก สปีด แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะพี่ๆค่ะ มีเทคโนโลยีการขับขี่มาให้รอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน กล่องเรดาร์ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ช่วยขับช่วยเบรก คันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของกระจังหน้าวิกเตอร์ เพิ่มโลโก้ม้านะคะ เป็นสีทอง ติดสติกเกอร์เพิ่มเติมนะคะ เป็นสติกเกอร์สีน้ำเงินกับแดง ฝากระโปรงติดอักษรเอเวอเรสต์เพิ่มเติมค่ะ ด้านล่างใส่งานสเกิร์ตเป็นงานของวิกเตอร์ค่ะ นี่ค่ะ เรดาร์นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ ช่วยขับช่วยเบรกนะคะ เบรกให้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ wrap สีรอบคันนะคะ เป็นสีเทาแบบนี้ แล้วก็หลังคาเนี่ย wrap เป็นสีดำค่ะ เสริมครอบไฟหน้าเพิ่มเติมนะคะ ให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้น ใส่คิ้วล้อไซส์สี่นิ้วค่ะ จัดทรงสุลต่านแน่นอนค่ะว่าก็ต้องเปลี่ยนเบรกกันนั่นเองนะคะ ใส่เบรกนะคะ จานใหม่ แล้วก็ตัวปั๊มเบรกเป็นสีเหลืองนะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองแบบมัสตาร์ดนะคะ หับตรงกลางนะคะทำเป็นสีดำค่ะพี่ จานเซาะร่องมาเรียบร้อยนะคะ ก็ทำจานเบรกใหญ่ขึ้นนะคะ pot ก็เยอะขึ้นนะ ขนาด pot ก็หน้านะคะ เป็นหก pot หลังสี่ pot นะคะ ตัวจานเบรกนะคะ แล้วก็ตัวปั๊มสามารถเลือกทำสีตามชอบได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเบรก custom นั่นเองนะคะ เสริมเข้าไปเพื่อเพิ่มสมรรถนะการเบรกให้เบรกกระชับเบรกอยู่เบรกมั่นใจระยะเบรกสั้นลงนั่นเองค่ะ ไปดูในส่วนของแม็กกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะใส่แม็กเป็นแม็กโอริชิตนะคะ ยางเป็น เอ ที All Terrain สเปคอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้ก็วิ่งดีวิ่งเงียบนะคะ เสียงไม่ดังค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ในการจัดทรงสุลต่านนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนในส่วนของปีกนกปรับองศาเพื่อลดอาการการกินหน้ายางด้วยนะคะ เพราะองศาล้อเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมและตั้งศูนย์ก็จะใกล้เคียงกับค่าโรงงานนั่นเองนะคะ ในส่วนของโช้คก็เปลี่ยนเป็นโช้ค Profender นะคะ สามารถปรับ strut เกลียวทำให้เตี้ยลงได้ ตัวนี้เป็นโช้ค Profender พร้อมกับตัวสายถักนะคะ sub tank ปรับระดับได้นะคะ ปรับแรงดันน้ำมันเบรกได้นะคะ ที่เข้าไปในกระบอกโช้ค ปรับได้ทั้งหมด แปด ระดับเลย แล้วก็สำคัญเลยต้องเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วยนะคะ การโหลดเตี้ยนะคะ ก็ช่วยทำให้เราเข้าโค้งนะคะ ได้ firm มากขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็ ช่วงล่างนะคะ เวลายึดเกาะถนนนะคะ ลูกค้าก็ขับแล้วจะรู้เลยว่า สมรรถนะในการขับมันแตกต่างกันนะคะ คันนี้ wrap หลังคาดำค่ะครึ่งคัน ตัวรถนะคะ กระจกเป็นสีดำมาอยู่แล้ว มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน มีไฟส่องพื้นนะคะ แล้วก็มี blind spot นะคะ ระบบเตือนรถในมุมอับสายตา ถ้ามีรถมาในมุมอับสายตาเขาก็จะพริบเตือนเป็นไฟสีส้มนะคะ ตัวรถนะคะ มุมมองด้านข้างสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่นะคะ เบรกสีเหลืองนะคะ ใส่ทั้งด้านหน้าด้านหลัง จานเบรกก็เปลี่ยนทั้งหน้าหลังนะ ข้างหลังจะ ขนาดเล็กกว่าด้านหน้านะคะ ใส่เข้าเบ้ารองมือป้องกันรอยขีดข่วนเพิ่มเติมนะคะ ส่วนด้านท้ายตัวรถค่ะ ก็แต่งตกแต่งในส่วนของไฟ ท้ายเพิ่มเติมนะคะ ไฟท้าย Cayenne ค่าท้ายเอเวอเรสต์นะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะคะ ก็ใส่เป็นสเกิร์ตงานวิกเตอร์นะคะ ปลายท่อเลือกได้ค่ะ มีหลายทรงนะคะ ตัวสเกิร์ตเราเลือกเป็นสีดำค่ะ ทำเป็นสีดำแล้วก็ติดสติกเกอร์เพิ่มเป็นสีเทานะคะ เดี๋ยวส้มจะ ให้ดูนะคะ สีเดิมของตัวรถนะคะพี่ๆช่วงล่างวัดลิงก์คอยสปริงระบบเทคโนโลยีการขับขี่มาให้ครบรอบคันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในของตัวรถกันนะคะ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ เวลาเราต้องการจะ ปลดล็อกรถนะคะ สอดมือแบบนี้ กดล็อกรถแบบนี้นะคะ ไปดูด้านในกันจ้ะ ด้านข้างนะคะ เป็นหนังเรียบร้อย กระจกข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้ากลบ จบครบหมดเลยนะคะ push start นะคะ ที่วางแก้วน้ำ ระบบไฟอยู่ฝั่งขวาทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า พร้อม multifunction หน้าจอกลาง หน้าจอด้านหลังก็จะเป็นหน้าจอ ตรงกลางสัมผัส touch screen นะคะพี่ๆมาดูในโหมดของการขับขี่บ้างนะคะ cruise control นะคะ ล็อกความเร็วอัตโนมัติ ช่วยเบรกให้อัตโนมัติด้วยตั้งเซตห่างจากคันหน้าได้นะคะ ระยะเบรกนะ ว่าให้เบรกไกลแค่ไหนนะคะ ระบบรักษารถให้อยู่ในช่องทางนะคะ สามารถเปิดใช้งานระบบได้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันจำกัดความเร็วนะคะ ล็อกความเร็วได้นะคะ ให้แบบเราไม่เติมคันเร่งเกิน อัตรากฎหมายกำหนดเส้นนั้นบอกว่าให้วิ่ง เก้าสิบ พี่ก็ตั้งไว้ที่ เก้าสิบ เติมคันเร่งไป ร้อย ร้อยยี่สิบ ก็ไม่ขึ้นนะคะ ป้องกันใบสั่งมาถึงที่บ้านเรานั่นเอง สั่ง เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ สั่งงานเสียงได้นะคะ จอกลาง สิบสอง นิ้วนะคะ สั่งสตาร์ทรถล็อกรถเช็คพิกัดรถผ่านมือถือได้เลยค่ะพี่ๆนะคะเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องนัดหมายศูนย์บริการผ่าน Ford App ได้เลยอ่ากระจกกลางตัดแสงออโต้มีช่อง ยู เอส บี Type C มาให้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวรถนะคะจะมี แท่นชาร์จไฟไร้สายให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มี ยู เอส บี Type C แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะพี่ๆตัวเกียร์นะคะ ก็คันเกียร์เป็นคันเกียร์สูงแบบนี้ค่ะ เกียร์ออโต้หก speed สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้นะคะ จากหัวเกียร์ค่ะ กดมาที่ตำแหน่งเกียร์ M นะคะ แล้วพี่ก็กดตัวบวกเกียร์ลดเกียร์นะคะ จากหัวเกียร์นั่นเองนะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ เบรกมือไฟฟ้า จอดรถติดไฟแดงนะคะ ถอนเท้าจากคันเร่งได้ ดูสัญลักษณ์บนหน้าปัดนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็โหมดขับขี่มีให้สี่โหมด โหมดปกติประหยัดลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นค่ะพี่ๆเบรกออโต้โฮปิดได้นะคะ ตัวเบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังมาแล้วจากโรงงานนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางมากเลยนะคะ ก็ มีเบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเลยนะคะแอร์แบ็กก็มีทั้งหมดเจ็ดใบนะคะ มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ safety ปลอดภัยบอกเลยว่ามาครบนะคะพี่ๆค่ะ ระบบช่วยขับช่วยเบรกนะคะ เวลาเรา ขับรถไปมีเด็กวิ่งตัดหน้ารถนะคะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะ ก็จะมีระบบช่วยเบรกให้อัตโนมัติเลยนะคะ ล้ำมากๆนะคะ เทคโนโลยีการขับขี่แบบนี้ คือบอกว่ามันจะเหมือนรุ่นท็อปเลยอะพี่นะคะ แล้วการแต่งแบบนี้เขาเรียกสไตล์สุลต่านนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้สไตล์การแต่ง อยากให้ส้มจี๊ดแต่งรถให้แบบนี้นะคะ ทักหาส้มจี๊ดได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นแคมเปญนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ สนใจรุ่นไหนก็ทักหาสอบถามข้อมูล อยากให้ช่วยนะคะ เลือกรุ่นนะ แนะนำในเรื่องของการแต่งรถนะคะ ก็โทรหากันได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ วันนี้ลาพี่ๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ